โอเคค่ะ อันยองสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเริ่มต่อ EP 8นะคะ เมื่อกี้นะคะเราเห็นนะคะ มีนางนะคะ เดินไปเดินซ้ายใช่ไหมคะ แล้วก็เดินขวา ใช่ไหมคะ เรานะคะ เราจะมาที่จะว่าการประกวดของเราพวกเรานะคะ ตอนนี้นะคะ พวกเขาก็กำลังเข้าเรียนนะคะ เข้าเรียน นี่เลยค่ะ เราจะเห็นว่ามีนักเรียนนะคะ เข้าเรียนกันเยอะนะคะ เราจะเห็นหัวม่วงคนนั้นนะคะ เราจะแอบขำ โอเคค่ะ ฉันโกรธนะ นี่ เธอ เข้าใจที่ฉันพูดไหม เข้าใจที่ฉันพูดไหม นี่เลยนะคะครูใหญ่ นี่นะคะยันจังค่ะ นี่เลยนะคะ เห็นนมไหมคะ นี่ค่ะ ฉันปล่อยนะคะ โอเคค่ะทุกคน มาเราได้ออกไปเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยต่อ EP 8นะคะ